วันจันทร์ที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี่ครับ แก่งคอยกรุงเทพดีเซลรางตีคู่กันมากับนี่สายใต้ครับ สิบนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีตอนนี้ ฮิตาชิ สี่ห้าหนึ่งเก้า ทำขบวน นี่หนึ่งเจ็ดสอง สุไหงโกลกกรุงเทพ ยาวๆไปเลยครับ ตู้ยาว ตู้ยาวจากสายใต้ ส่วนรถ แก่งคอยนั้นไปแล้วนะ เพราะว่าสั้นๆเอง นี่ก็เป็นขบวนสายใต้มาคู่กัน ผ่านที่โค้งบางซื่อนะฮะเลี้ยวมาจากบางซ่อน Take Photo ถ่ายไปเรื่อยรายงาน สิบเอ็ดนาฬิกาสองนาที โอ้สายสีแดงก็ผ่านไปด้วย ขบวนสามสอง มาเร็วครับวันนี้ตรงเวลาหนึ่งเจ็ดสองก็ตรงเวลา มาเช้ามาก ฮิตาชิสี่ห้าหนึ่งหกทำขบวนสามสอง หาดใหญ่กรุงเทพทักษิณารัถย์ สี่ห้าหนึ่งหกครับสวยงามเลยโอ้โห
ผ่านโค้งบางซื่อไปแล้วครับสำหรับรถด่วนทักษิณารักษ์ที่สามสิบสองหาดใหญ่ปลายทางลงกรุงเทพครับ ขอจบรายงานเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ พ่วงกันมาไหมนะ พ่วงมา
ระหว่างที่ขบวน สามสองกำลังผ่านหน้าโรงรถจักรก็จะมีขบวน สวนมานะน่าจะเป็นขบวนเปล่า สิบเอ็ดนาฬิกานะครับตอนนี้ สิบเอ็ดนาฬิกาเจ็ดนาที
รถเปล่า
ใช่ขบวนเปล่าหรือเปล่า Alsthom สี่หนึ่งศูนย์สอง ขบวนรถเปล่านะครับ โอ้นี่เป็นรถที่นำนักศึกษาวิชาทหารนะฮะ เนี่ยมีป้ายขาวๆติดอยู่เนี่ย เป็นขบวนเปล่าของนักศึกษาวิชาทหารด้วย ดูรถเอียงเข้าโค้งนะฮะเอียงเต็มที่เลย เทียบกับเสาที่ตั้งตรง ผ่านพ้นไปแล้วนะครับ หัวรถจักรเปล่า ที่ลากขบวนโดยสารไปเมื่อคู่นะครับ ขบวนเปล่าเหมือนกัน วิ่งมาช้าๆนะครับ
สี่หนึ่งศูนย์สอง
Alstom สี่หนึ่งศูนย์สอง ขบวนเปล่านะครับมาจากกมสิบเอ็ด กำลังลากมา ขบวนนี้ก็จะเป็นริ้วสีเขียวซะส่วนมากนะครับตู้เขียวควีนแลนด์ กำลังผ่านมา สิบสองนาฬิกายี่สิบสองนาที Alstom สี่หนึ่งศูนย์เก้า ทำขบวน มีตู้เขียวควีนแลนด์ สามตู้
เดินไปผ่านโค้งบางซื่อ
กรุงเทพบ้านตาคลี
สะพานหินนะ
กรุงเทพบ้านตาคลีผ่านไปแล้ว แล้วก็มีรถสวนมาหนึ่งขบวน
สะพานหินไหมพี่
คุณปู่ จี อี เค ทำขบวนน่าจะเป็นรถ ตะพานหินกรุงเทพ สองหนึ่งสอง
เสียงเครื่องเป็นเอกลักษณ์รถไฟไทยครับ
วิ่งสวนกับ ขบวนบ้านตาคลี นี่จะเป็นขบวนตะพานหินกรุงเทพ หรือเปล่า อื้อหือเสียงอัดเครื่องมาเลยครับ หน้าตานั้นดุดันตามสไตล์รถไฟอเมริกัน อืม
สี่ศูนย์หนึ่งแปดนะครับ
สี่ศูนย์หนึ่งแปด ปทพสามตู้แรกนี่เป็นของรถตะพานหินกรุงเทพแน่นอน ตะพานหินกรุงเทพ
อัดไปแล้วครับผ่านโค้งบางซื่อไปแล้วนะครับ กำลังจะผ่านหน้าโรง
หัวรถจักรเปล่า ฮิตาชิพ่วง Alsthom สี่ห้าศูนย์หนึ่ง Alsthom สี่หนึ่งศูนย์เก้าโย่
เมื่อกี้อัดอัดเล่า
มาเร็วแรงซะด้วย วิ่งไปกมสิบเอ็ดนะฮะ อ่านะไปแฉลงเลย ลากกันไปแล้วก็ลากกันมา รถเปล่าขบวนสามหนึ่งนะครับ กรุงเทพหาดใหญ่ทักษิณารัถ ทำขบวนโดยฮิตาชิ ลากเข้าไป หัวลำโพง เพื่อจะทำขบวนออกต่อไป อันนี้ก็จะเป็นตู้เปล่าขบวนเปล่า
เปล่าของขบวนสาม
สี่ห้าศูนย์หนึ่งฮิตาชิ ขบวนนี้ก็จะเดินทางไปหาดใหญ่ ตู้สุดท้ายนี่ก็เป็นพร้อม รับใช้ ประชาชนผู้โดยสารต่อไป ขบวนสามหนึ่งกรุงเทพหาดใหญ่ ขบวนรถเปล่าสายใต้ ฮิตาชิสี่ห้าหนึ่งเก้า ขบวนเปล่ารถ ทักษิณเอ้ยรถทักษิณารัตน์นะครับ ที่มาจากหาดใหญ่ไปส่งผู้โดยสารตอนนี้ก็ลากกลับมาแล้วฮะ ส่งผู้โดยสารที่หัวลำโพงเสร็จ ก็ลากกลับมาเก็บเอามาทำความสะอาด เอามาดูแลบำรุงรักษา ฆ่าเชื้อโรค แล้วก็นำออกไปใช้ให้บริการใหม่
เรียบร้อย
Alsthom ทำขบวน
สองหนึ่งสี่ตามขบวนครับ
กรุงเทพ สุรินทร์ สองสามสามฮะสี่สองหนึ่งสี่ทำขบวน กรุงเทพสุรินทร์ โอ้
ผมวางชื่อแล้วครับ
สิบสองนาฬิกาเก้านาที วิ่งผ่านไปแล้ว
ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพครับ ขบวน
ขบวนสามแปด
แล้วก็ขบวนรถด่วนพิเศษระหว่างประเทศ
ตามมาด้วยสี่หกนะครับพ่วงมาด้วยกัน สามแปดและสี่หก สี่ห้าศูนย์แปดที่ตาชิทำขบวน แหม มีคนนอนเอาเท้าขึ้นมาด้วยสบายใจ สามแปดแล้วก็สี่หกพ่วงมาด้วยกันนะครับ
ลงนานๆนะครับหลายปีแล้วขบวนเปิดตัวนะครับ ดังเมษาครับ กรุงเทพนะครับ อีกขบวนมันเป็นขบวนรถเปล่านะครับกำลังวิ่งสวนมาครับ สี่ห้าสี่ห้าครับ
จี อี เอ สี่ห้าสี่ห้า
ผ่านไปแล้วครับยาวมากเลยขบวนรถเปล่าที่เข้าย่านพหล
รถเปล่านะครับเข้าเก็บที่ย่านพหล
จำเลือดเลย
ยาวๆเลย Take Photo ถ่ายไปเรื่อยรายงานครับ ขบวนสามแปดก็ผ่านหน้าโรงรถจักรดีเซลบางซื่อนะวันนี้ก็ตรงเวลานะครับสายใต้ ตรงเวลาดีหลายขบวนเลย
ได้ยอด
ไม่เสียเวลา Take Photo ถ่ายไปเรื่อยสวัสดีครับ หัวรถจักรเปล่าฮิตาชิ
มาแล้วนะหัวรถเปล่าคันตั้มนะครับ
วิ่งกลับ เราก็วิ่งสวนกันด้วย Alsthom Alsthom นะหลายคนเรียก Alsthom Alsthom ก็กำลังมาข้างหลังเรา โอ้ สี่หนึ่งสามศูนย์
สี่ห้าหนึ่งเก้านะครับ สวนกันพอดีเลย
สิบสามนาฬิกาสี่นาที สามนาฬิกาหกนาที ขบวนต่อไปสายใต้หนึ่งเจ็ดหนึ่งกรุงเทพสุไหงโกลก ทำขบวนโดยฮิตาชิ เร่งเครื่องมาแล้ว ฮิตาชิสี่ห้าศูนย์ห้า ว้าว คนเต็มทุกตู้ ผ่านไปแล้ว Take Photo ถ่าย
ครับหัวรถจักรเปล่านะครับ เอ สี่ห้าสี่ห้าครับ